ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอแต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปวินุชโบโส
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิยดานราพันธ์ค่ะ พวกเราสองคนยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนประเภทที่ 3 นักเรียนนักศึกษาปัจจุบันนำไปใช้และขยายผลดีเด่นค่ะ
ในวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบ้านนายดนุสรณ์คนการที่หมู่บ้านคลองสารพา ในการดำเนินงานโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามพวกเราไปรับชมได้เลยค่ะ
ดวงตะวันยังมีฟ้าเป็นบ้าน ในลำธารมีฝูงปลาอาศัย ในแนวป่ามีต้นไม้แผ่กิ่งใบ มีนกน้อยคอยอาศัยใต้ร่มเงา เพื่อนฉันตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่า เป็นสัตว์สองขา มีสีสวยงดงาม กางปีกโบกบินไปด้วยใจเสรี หวังเพียงให้มีร่มเงาอาศัยอีกนาน
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านนายดนุสรณ์คนการกันแล้วนะคะ
ไปตามหานายดนุสรณ์คนการกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเดินสอนคนการนะครับ วันนี้ขอต้อนรับสู่โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้กำลังรดน้ำผักครับ พอดีเลิกเรียนมาก็มารดน้ำผักก่อนครับ เดี๋ยวผักจะเหี่ยว
ในสวนมีผักอะไรบ้างคะ
งั้นผมขอเริ่มต้นแนะนำแปลงปลูกของผมเลยครับ ว่ามีอะไรมั่ง ตรงนี้ครับก็จะเป็นต้นหม่อนครับ ก็คือนำน้ำจากบ่อเลี้ยงปลาดุกครับ ขึ้นมารดผัก แล้วก็รดต้นหม่อนด้วยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะระแหน่
ค่ะ
แล้วก็ผักแพรวแล้วก็ผักคูเล่นะครับ แล้วก็ผัก watercress แล้วตรงนี้ก็จะเป็นผักหอมแล้วก็ ผักอีตู่ครับ ในการดูแลรักษานะครับ ก็คือนำ EM มาผสมน้ำแล้วก็รดแปลงปลูกนะครับ แล้วก็นำมาฉีดพ่นด้วย ในอัตราส่วน1 ต่อ 1,000 นะครับ ก็นำมารดผักครับ จะทำให้ผักแข็งแรง แล้วก็โตเร็วปราศจากโรคครับ ด้านหลังตรงนี้ครับก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาดุกครับ บ่อนี่ขนาด2 คูณ 4 เมตรครับ มีปลาดุกจำนวน 200 ตัว น้ำที่ว่าเราเปลี่ยนออกเปลี่ยนถ่ายอยู่เรื่อยๆในบ่อปลาดุกนะครับ ก็เราจะนำมาลดตรงนี้ครับ ตรงแปลงผักตรงนี้ คือมันจะมี สารอาหารนะครับ ช่วยทำให้ผักโตเร็ว บ่อปลาดุกตรงนี้เรานำ EM มาใช้นะครับ ก็คือ ช่วยกำจัดขี้เลนนะครับ ช่วยทำให้ขี้เลนน้อยลง แล้วก็ช่วยปรับค่า pH ในน้ำครับ อีกทั้งทำให้ปลาแข็งแรงแล้วก็กินอาหารดีครับ สำหรับพื้นที่ตรงส่วนนี้ก็หมดแล้วนะครับ ต่อไปผมจะขอพาไปดูส่วนต่อไปนะครับ เชิญครับ นี่ครับก็ถึงแล้วนะครับ ในส่วนที่2ก็จะมีมะเขือเคือนะครับ แล้วก็มะเขือเปราะ แล้วก็จะมีเบี้ยมะละกอครับไว้นำไปปลูกตรงพื้นที่ว่าง แล้วก็จะมีเบี้ยผักเล็กๆปะปนอยู่มั่งครับ เพราะว่าเรานำเอาไปปลูก ในส่วนของหน้าบ้าน ต่อไปนะครับผมก็จะพาไปดูคอกวัวด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอกวัวนะครับ คือ เรานำ EM มาผสมให้โคกินกับหญ้าครับ ซึ่งเราจะหมักไว้ก่อนให้โคกิน 6 ชั่วโมงครับ ก็คือ EM 10 ลิตร EM ที่ว่าเราผสมแล้วครับ ก็คือ EM 1 ช้อน แล้วก็ กากน้ำตาล 1 ช้อน แล้วก็น้ำ10 ลิตรครับ คือเรานำฟางแห้งหรือว่าหญ้าแห้งก็ได้ครับ ที่ว่าเราจะให้วัวกิน ต่อไปนะครับ ผมจะพาไปดูธนาคาร EM ด้านหน้าครับ นี่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตการขยายเชื้อ EM นะครับ ก็คือเราใช้ EM 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็กากน้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่า 1 ลิตรครับ ไม่ควรใส่เต็มนะครับ เพราะว่า EM เมื่อเป็นแล้วมันจะขยายเชื้อ เพิ่มขึ้นครับ ข้อแนะนำนะครับ ไม่ควรใส่ภาชนะที่เป็นแก้วนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ระเบิดได้ เพราะว่ามันมีแก๊สครับ นี่ครับ EM ที่ว่าเราทำไว้แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งอยู่หน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุลินทรีย์ตัวอื่นด้วยครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยเร่งรากครับ ก็คือมีส่วนผสมของ EM เหมือนกันครับ ทุกจุลินทรีย์นะครับ เราจะนำ EM มาผสมด้วยครับ คือมีส่วนผสมของ EM ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นนมหมักนะครับ เนี่ยครับ ก็คือช่วยทำให้ผักกรอบผักหวาน แล้วก็จะมีน้ำหมักผลไม้ครับ อยู่ส่วนนี้ เนี่ยครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะพาไปดูบ่อเลี้ยงกบนะครับ เชิญเลยครับ นี่ครับข้างหน้าเราก็จะเป็นบ่อกบนะครับ บ่อเลี้ยงกบ คือเรานำ EM มาผสมน้ำในบ่อกบนะครับ ก็คือช่วยทำให้กบแข็งแรงนะครับ กินอาหารเยอะ แล้วก็ช่วยลดปริมาณขี้เลนในบ่อครับ แล้วก็เรานำ EM มาผสมอาหารให้กบกินด้วยนะครับ ตรงนี้คือเรานำอาหารกบสูตรสำเร็จนะครับ 2 กิโล แล้วก็ EM 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็กากน้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาล 1 ลิตรนะครับ ทำการ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ทิ้งไว้ 6 ชั่วโมงก่อนนำมาให้กบครับ หรือว่าจะ 2 วันก็ได้ครับ นี่ครับ กบก็จะตัวใหญ่ตัวอ้วนแบบนี้เลยครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นเล้าไก่นะครับ คือเรานำ EM มาผสมน้ำให้ไก่กินนะครับ ในอัตราส่วน EM สดนะครับ 1 ลิตร ต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ ผสมน้ำให้ไก่กินตลอดทั้งวันเลยครับ นี่ครับจะพาไปดู ข้างหน้าเลยครับ ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็คือผมนำ EM มาราดลงในโถส้วมครับ ก็คือมันจะช่วย ย่อยสลายเอาง่ายๆคือ เดี๋ยวนี้แทบไม่ต้องเรียกรถดูดซ่วมเลยก็ว่าได้ครับ อีกอย่างก็คือไม่มีกลิ่นครับ แล้วก็นำไปใช้ราดลงในบ่อน้ำทิ้งครับ ก็คือช่วย ลดกลิ่น ประโยชน์ที่ได้จากการทำเกษตรชีวภาพนะครับ โดยการนำจุลินทรีย์ EM มาใช้ในด้านการเพาะปลูกประมงเลี้ยงสัตว์ และสิ่งแวดล้อมนะครับ ประโยชน์ที่ได้ครับคือผลผลิตมีคุณภาพดีขึ้น อีกทั้งลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือน แล้วก็ผัก ที่เรียกว่าเรารับประทานเข้าไปครับ มีความปลอดภัย ส่วนสัตว์ก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ มีภูมิต้านทานโรคที่ดีขึ้น และเมื่อนำมาใช้กับสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้นด้วยครับ คือ ดับกลิ่นหรือว่ากลิ่นลดน้อยลงครับ ผมก็ภูมิใจกับสิ่งที่ผมได้ทำเพราะสามารถนำมาใช้ในครอบครัวและสามารถนำไปถ่ายทอดให้กับชุมชนได้อีกด้วยครับ ผมคิดว่าผมจะทำอาชีพนี้ไปเรื่อยๆครับ เพราะมันเป็นอาชีพที่ยั่งยืนและมั่นคงสำหรับผมตลอดไป ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้เป็นการดำเนินโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนประเภทที่ 3 วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็นต้องขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ที่ให้ความสนับสนุนด้วยดีเสมอมาค่ะ
และขอขอบคุณหมู่บ้านคลองสารพาและบ้านนายดนุสรณ์คนการที่อนุเคราะห์สถานที่ให้เราได้ถ่ายทำและได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงการชีววิถีค่ะ
และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณวิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น ที่นำโครงการดีๆ อย่างโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน มาพัฒนาให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษา และขยายผลสู่ชุมชนค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง